สวัสดีผู้ดำเนินรายการ สวท.สุรินทร์และคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้มีข่าวสารความคืบหน้า ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่จะเดินทางตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดนครพนม วันที่ 27 มีนาคม 2560 ที่จะถึงนี้ค่ะ โดยกำหนดการล่าสุดนะคะ เมื่อท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงท่าอากาศยานจังหวัดนครพนม ก็จะไปพบปะพี่น้องประชาชน ที่โรงเรียนบ้านนาโดนใหม่ตำบลโคกหินแฮ่อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม พร้อมกับเยี่ยมชมนิทรรศการผลการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล ในเรื่องของบ้านสวยเมืองสุข และกิจกรรมของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งในช่วงเช้าของวันที่ 27 มีนาคมนะคะ ทีมงาน สวท.นครพนมจะทำการถ่ายทอดเสียง บรรยากาศและกิจกรรมภายในบริเวณงานค่ะ ทางคลื่น FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์และ AM 981 กิโลเฮิรตซ์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนกว่าท่านนายกจะเดินทางกลับนะคะ โดยมีการเชื่อมโยงกับสถานีวิทยุเครือข่ายสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ทั้ง 9 จังหวัด รวมไปถึงสถานีวิทยุชุมชนในพื้นที่จังหวัดนครพนมด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังได้ติดตามการถ่ายทอดสดทางช่อง NBT ใน 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาค่ะ เมื่อนายกรัฐมนตรีพบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านก็จะเดินทางไปที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เข้ากราบสักการะองค์พระธาตุพนม ก่อนรับชมนิทรรศการนำเสนอการขอขึ้นทะเบียนพระธาตุพนมเป็นมรดกโลกค่ะ จากนั้นในช่วงบ่ายเวลาประมาณ 13 นาฬิกานะคะ นายกรัฐมนตรีร่วมประชุมหารือกับคณะกรรมการกรอ.ส่วนกลาง และคณะกรรมการกรอ.กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 2 ค่ะ ได้แก่จังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหารนะคะ ที่มหาวิทยาลัยนครพนม ก่อนที่จะเดินทางไปติดตามความคืบหน้าการดำเนินงาน เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนครพนม และตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของศูนย์บริการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนครพนมค่ะภารกิจสุดท้ายก่อนเดินทางกลับนะคะ นายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่แลนด์มาร์คพญาศรีสัตนคราช รับฟังการบรรยายสรุปการท่องเที่ยวริมฝั่งแม่น้ำโขง และการก่อสร้างพญาศรีสัตนคราช จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นายสมชายวิทย์ดำรง โดยมีการนำชมนะคะศักยภาพการท่องเที่ยวริมฝั่งแม่น้ำโขง ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครค่ะ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าในการเตรียมความพร้อม เพื่อต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่จะเดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดนครพนม วันจันทร์ที่ 27 มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ